มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเทียมเทียมย้อนว่าเล่นโซเชียลไลน์นะ
ตอนนี้ครับอยู่ที่บ้านเพื่อนแม่นะครับ
เขาเรียก เออ
ที่จังหวัดชานุมาน นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีช่องมาร์คโอเฟกนะครับ
ใช่มันจะมีคำว่าวัตถุเทียม
ไม่ได้ถ่ายคลิปยาวตั้งนานครับช่องมาร์คโอเฟก มา <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
มันมาหาหนูเลยสิ
<laughs>
แล้วมันก็ไม่ดูตัวมันนะว่ามันตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะมานี่มา
REVO
วัว ออกมาลูกมา ไปทำอะไรเมื่อกี้นะแม่ว่า พ่อตีใช่ไหม พ่อตีน้องนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่ผิดโว้ไม่ผิด <laughs> โว้ไม่ผิดเพราะว่าโว้ไปหาหนูมานี่มานี่พี่เอาไปเอาไป เอาตีแล้วนั่งลงนั่งลงเร็วๆนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งเออ
นี่
เห็นไหมพ่อตีแล้วเอาไหม เฮ้ยไม้ไหม เฮ็ดเนียน ไหนใครทำพังให้พ่อตีเลย พ่อตีรั่วเลย
มองกล้อง มันจะอ้าปากซะอีก
นั่นน่ะในธกสมีเงินบ่ จิ้มจองไว้แล้วสิขึ้นหรอก
บัว ดีโอ จำเราไม่ได้เหรอ
เอาถามซื่อๆบ่อนุญาตก็เปิดบ่แห้งล่ะ
จำพี่ไม่ได้เหรอ ดีโอ
บ่อนุญาตก็เปิดบ่แห้งเลยลูก
มองกล้อง มองกล้อง
ยืมพันหนึ่งเลย
มองกล้อง
เอาก็ยังว่ายืมต้องมายืมแต่ว่าบ่ยืม
แม่นไปกับพันแล้วบ่ทั้งว่า
บ่กำลังกระบอกอยู่เลย เอาก็บอกไงไม่ได้ขโมย
โอเคครับทุกคน ขอลาก่อนนะครับ
เห็นบอกแม่